สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ pikim ก็ ไม่ได้เข้ามาในป่านะครับเพื่อนๆวันนี้ pikim จะมาเอาตัวรอดนะครับ เหมือน เป็น เกี่ยวนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆนี่ ดูน้ำนะครับแรงมากเพื่อนๆนี่ pikim ก็พานี่มานะครับนี่ อะไรนะ แห นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับเดี๋ยว ภารกิจของ pikim วันนี้จะได้หรือไม่ได้นะครับเราไป ลุ้นกับ pikim กันเลยไปเลยป่ะ เพื่อนครับตอนนี้นะครับ pikim ก็เดินมาสักพักนึงนะครับเพื่อน pikim จะไปนู่นนะครับเพื่อนนู่น นี่คือถุงนะครับทุ่งหญ้านะครับแบบ กว้างมากนะครับถ้าฝนตกหนักนะครับ จุดนี้นะครับอาจจะมีน้ำนะครับประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนแต่วันนี้นะครับฝนตกไม่ได้หนักมากนะครับ น้ำยังไม่มานะครับถ้าฝนตกหนักมากๆนะครับน้ำจะมาถึงนี่นะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยว pikim จะเดินต่อนะครับเพื่อนมากันเลยครับ ครับ pikim เนี่ย ไม่ได้ เล่นอย่างนี้นะครับประมาณ 4-5-6 ปีนะครับนี่คือ 6 ปีที่เคยเล่นนะครับเพื่อนเดี๋ยวมันจะได้หรือไม่ได้เรา มาลุ้นกับ pikim กันมาเลยมา
ไฟดักหลาครับ ผมดักหลาได้ปลาช่องครับ
โอเค
กะลูกเบอร์นะครับ
นี่ เพื่อนลองดูมาดูกัน โอ้ยเปิดสวยนะครับเปิดสวยเพื่อนๆเปิดสวย ผ่าน มาลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนว่าจะได้ปลาไหมมา
ได้ครับ ปลาได้ครับ นี่ครับนี่ครับ เอาก็ละนี่ครับ
ลองกะ
ว้าว ฝนตกลงแล้วครับ ในนานแล้วครับ ครับ โอ้ยลายไหม
นี่หรอ
ได้
ดอก โอ้ไปติดกันสักตัวเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่
โอเคนะครับ กดดู แต่ว่าขวานอยู่
เอาเลยก้าวแว่ว
เอาดักตัว
ฮ่าฮ่า เลยก้าวแว่วก้าวแว่ดิ
Allah, ayun na. Ayun kelajak.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ทุกคน ดู นะครับตอนนี้ได้แล้วครับตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่พี่คิมได้นะครับเพื่อนแต่พ่อพี่คิมได้นะครับเพื่อนพี่คิมไม่ได้เลยโอ้ย
อ๋อ อ๋อ
นะครับนี่ ปลาอะไรน่าจะเป็นปลาบารานะครับเพื่อนๆก็สักครึ่งกิโลได้
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปนะครับหลุดนะครับ ไหนเป็นไรนะเพื่อนๆจับตรงนี้นะครับเพื่อนๆเวลาจับปลานี่มันจะไม่ไปไหนแล้วครับเพื่อนนี่ เดี๋ยวรอลุ้นของพี่คิมนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็กลับบ้านกินข้าวกับบูดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้ใส่เลยนะครับเพื่อนใส่ เลย เดี๋ยวลุ้นกับพี่คิมนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวนะครับ ชีวิตนะครับโอเคไปต่อนะครับเพื่อน
Buka lah.
Orang pandai juga. Faham. Ah, fast. ได้ยานแหลกได้ดิ จะรอดหรือเปล่านะครับเพื่อน
อ่า Lagi ไปแล้วครับ Ya kenaไปสักเกาะlu nama baik tu.
นี่
Alah. โอ้ ทั้งหมดครึ่งกิโล
ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ เฮ้ย ไม่อดแล้วไม่อดแล้ว
ครึ่งกิโล
โอเค
อันนี้นี่ปลามอย Besar ke puyuh. Eh? Mana?
โอเคเลย ไม่ได้ใหญ่นะครับเพื่อนแต่ กินได้แล้วกินได้แล้วโอเคแล้วนะครับผลงานของพี่คิมวันนี้เดี๋ยวเอาต่อนะเอาต่อ นะครับนี่โอ้ยปลาหมอ นี่หวานนะครับเพื่อนปลาหมอ สองตัวนะครับ
Lagi ya.
ได้ โอเคนะครับนี่ ไปย่างได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่คิมจะไปย่างกินกันนะครับเพื่อน เดี๋ยวเข้าไปดูต่อเดี๋ยวพี่คิมต้องหาปลาต่อนะครับเพื่อนให้ได้เยอะๆนะครับ นี่เห็นไหมพวกนี้ ใส่นะครับเพื่อนใส่เลย นี่ หาต่อ เห็นเนี่ยได้ นะครับพี่คิมก็เดินหาปลานะครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆพี่คิมได้ปลามาแล้วนะครับเพื่อนนี่นะครับ เดี๋ยวพี่คิมจะย่างนะครับกินกันนะครับเพื่อนๆเอาแบบง่ายๆนะครับคน เวลามันอยู่ในป่านะครับเวลาเอาตัวรอดนะครับต้องกินแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับดูบรรยากาศนะครับเนี่ย นะครับบรรยากาศที่พี่คิมมาหาปลานะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวรอนะครับกำลัง นี่นะครับกำลัง นะครับ ใส่ไฟนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะย่างปลากันนะครับเพื่อนๆโอเค เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับสุกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่โอ้ยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับpikimก็พานะครับนี่ น้ำจิ้มมาด้วยนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันเลยนะครับนี่โอ้โห ลองแกะนะครับเพื่อน ดูเนื้อนะครับเพื่อนๆโอ้โห น่าจะหวานนะครับแต่ปลาชนิดนี้นะครับเพื่อนๆต้องระวังหน่อยก็คือมันจะมีก้านอยู่ข้างในนะครับเป็นก้านสามแฉกนะครับเพื่อนๆถ้าเวลาเรากินแล้วสมมติเราไปติดในคอเนี่ยมันจะอันตรายนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นก้านสามแฉกนะครับเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวpikimจะให้พวกเราดู นะครับเนี่ย อ๋อ สุดๆเลยเพื่อน มานี่มานี่มานี่นี่มีก้านครับ นี่นะครับเพื่อนก้านของมันเนี่ย มันจะเป็นสารแฉะนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันอันตรายนะครับเนี่ย นี่มันเล็กนะครับเนี่ยเห็นหรือเปล่านะครับ มีก้านอันตรายมากนะครับ โอเคมากินต่อนะครับเพื่อน อ๋อ นี่เพื่อน สุดยอด วันนี้นะครับpikimได้กินปลาสดๆนะครับจากบึงนะครับที่ได้มานะครับเพื่อนเนี่ย นี่เพื่อน นี่ เฮ้ยเพื่อนนี่เอาให้ชัดเนี่ยนี่พลิกนะครับเพื่อน ฟินเลยนะครับเพื่อนวันนี้กัดที่ว่าพี่คิมเหนื่อยไปหาปลานะครับวันนี้ก็ได้กินปลาสดๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับpikimก็ได้ชมบรรยากาศวันนี้ได้ให้พวกเราได้ชมบรรยากาศนะครับpikimก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใครชอบเนี่ยpikimก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ให้กับpikimด้วยนะครับ เดี๋ยวpikimจะทำคลิปใหม่ๆให้กับพวกเรามาฝากตลอดนะครับก็บ๊ายบายนะครับพวกเราเดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปนะครับกินต่อนะครับเพื่อนๆ